การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างมนุษย์ มีส่วนช่วยในการสร้างองค์ความรู้ แนวความคิด ความประพฤติ คุณธรรมของตัวบุคคล และยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนประภาสวิทยา มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและศักยภาพในทุกๆด้าน อีกทั้งยังผลิตนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ออกสู่สังคม โรงเรียนประภาสวิทยา เป็นโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ 30/117 ซอยสุวรรณประสิทธิ์ ถนนนวมินทร์ แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2516 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 อนุบาล 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีเนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 38 ตารางวา ประวัติโดยย่อ โรงเรียนประภาสวิทยา ได้รับบริจาคที่ดินจากคุณยายทองอยู่บ่อประสิทธิ์ จำนวน 5 ไร่ โดยมีพณท่านจอมพลประภาสจารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้วางศิลาฤกษ์อาคารเรียน เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 และได้ร่วมบริจาคเงินเป็นจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อสร้างอาคารเรียน โดยให้ชื่อว่า โรงเรียนประภาสวิทยา โดยมีนายสุทิน สิริประเสริฐ เป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนประภาสวิทยา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรมไทย ชุมชนร่วมใจพัฒนา ปรัชญา คุณธรรมนำความรู้ สู่วิถีพอเพียง อัตลักษณ์ ขยันออม เอกลักษณ์ พอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน คือมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่การออม สีประจำโรงเรียนคือสีชมพูขาว ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกสาละ ปัจจุบันโรงเรียนประภาสวิทยามีนักเรียนทั้งสิ้น 486 คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 64 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 422 คน มีคณะครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 34 คน โดยมีนางพิมวราบุญศรีเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนางสาวภัคพรพัฒนโชติเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล จะแบ่งออกเป็นกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมการเคลื่อนไหวและเข้าจังหวะ เป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย ให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเป็นอิสระ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ให้เด็กได้ฟัง สังเกต คิด และปฏิบัติการทดลอง เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอด กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ จิตใจ ให้เด็กได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะของตนเอง เช่น การวาดภาพ การปั้น การพิมพ์ภาพ เพื่อมุ่งพัฒนาและส่งเสริม ให้เด็กได้แสดงออกตามความรู้สึก ความชอบ และตามความสามารถของตน กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมเสรี เป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสังคม อารมณ์ และจิตใจ ให้เด็กได้เล่นกับเพื่อน สามารถเลือกเล่นได้ตามมุมต่างๆ กิจกรรมที่ 5 เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย ให้เด็กได้เล่นเครื่องเล่น ได้ฝึกทำกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกและเล่นอย่างเป็นอิสระ กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญาและสังคม ให้เด็กได้เล่นเกมประเภทต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียน การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย มุ่งเน้นที่ตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การสาธิต การแสดงบทบาทสมมุติ การทดลอง การทำงานเป็นทีม การใช้เกม เพลง และการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปลูกฝังและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมายของหลักสูตร มีทักษะชีวิตและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้โรงเรียนประภาสวิทยามีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เอ็นที และอาร์ที มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ อีกทั้งโรงเรียนประภาสวิทยายังมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ได้และอ่านไม่คล่อง ภายใต้ความเชื่อที่ว่าการอ่านเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนทุกวิชา และให้สอดคล้องกับนโยบายของกรุงเทพมหานคร คือ อ่านไม่ได้อ่านไม่คล่อง ต้องเป็นศูนย์ จึงได้จัดกิจกรรมที่เป็น Best Practice ของทางโรงเรียนคือ กิจกรรมแม่ไก่ ลูกไก่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะช่วยซ่อมเสริมการอ่านให้กับผู้เรียน โดยมีครูทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่อ่านไม่ได้ อ่านไม่คล่อง จนสามารถอ่านได้และอ่านคล่อง โดยลูกไก่นั้นจะสามารถติดตามไปฝึกอ่านกับแม่ไก่ได้ทุกที่ทุกเวลา จนสามารถอ่านได้และอ่านคล่อง การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการศึกษาพิเศษจะเน้นการเรียนการสอนแบบบูรณาการการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมมากที่สุด เป็นการจัดการเรียนการสอนร่วมกับเกมการศึกษา เน้นการเรียนซ้ำ ย้ำทวน เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เข้าใจเนื้อหาและสามารถจดจำเนื้อหาได้ รูปแบบการเรียนการสอนจะใช้รูปแบบ IEP ซึ่งเป็นแผนการจัดการเรียนการสอนเฉพาะบุคคล เนื่องจากตัวผู้เรียนนั้นมีความแตกต่างกันทางด้านพื้นฐานการเรียนรู้ พฤติกรรมของแต่ละบุคคล รวมถึงสภาพจิตใจสภาพปัญหาครอบครัว ในเรื่องของการเรียนการสอนนั้น จะเน้นวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยเป็นหลัก การสอนนั้นจะสอนตามความสามารถของผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางการเรียนรู้ ตามความสามารถและความเหมาะสมของผู้เรียน นอกจากนี้ โรงเรียนประภาสวิทยายังได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนในกรุงเทพมหานคร ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมสำคัญดังนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมด้านการเกษตร เป็นการส่งเสริมความรู้ ทักษะ เกี่ยวกับการประกอบอาชีพทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักในแปลง การปลูกผักไฮโดรโปนิก การเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าภูฏาน การเลี้ยงปลาดุก และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ซึ่งตัวผู้เรียนนั้นจะได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นไปจนถึงกระบวนการขาย เพื่อเป็นการฝึกให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้ มีการลงมือปฏิบัติจริง มีทักษะการใช้ชีวิต และสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคต กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นได้รู้จักการทำงานในรูปแบบของสหกรณ์ รู้จักการทำงานเป็นทีม มีการประชุม การทำบัญชี เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะในด้านของสหกรณ์ร้านค้า กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้ผู้เรียนนั้นรู้จักการออม มีการวางแผนการใช้เงิน ฝึกความมีวินัยในตนเอง รู้จักคุณค่าของเงิน และใช้จ่ายอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมสาธารณประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้ผู้เรียนนั้นรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ทั้งต่อครอบครัว ชุมชน สังคม รวมถึงประเทศชาติ เป็นการขัดเกลาจิตใจของผู้เรียนให้มีความเสียสละ รู้จักการให้และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข และนอกเหนือจากกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้น ทางโรงเรียนประภาสวิทยายังได้ใส่ใจในเรื่องของโภชนาการของนักเรียน โดยมีการจัดให้นักเรียนได้รับประทานอาหารเช้า อาหารกลางวัน พร้อมทั้งให้นักเรียนดื่มนมตอนเช้า ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนั้นได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีคุณภาพ รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ถูกลักษณะ เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย อีกทั้งยังให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอาหารและโภชนาการ เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพของตนเอง และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ด้านการส่งเสริมสุขภาพร่างกายของนักเรียน โรงเรียนประภาสวิทยาได้มีการจัดกิจกรรม Sport Day ซึ่งเป็นการเต้นแอโรบิกในทุกๆวันพุธของคาบเรียนที่ 6 เป็นการส่งเสริมสุขภาพให้กับครูและนักเรียน ในโรงเรียนประภาสวิทยา รวมถึงมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะกีฬาสากล เป็นการส่งเสริมการเล่นกีฬาของนักเรียน ทุกระดับชั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ โครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วนวิถีใหม่ ในรูปแบบ New Normal คือ ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักและผลไม้ ของสำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพหรือสสส ในธีมของโรงเรียนที่มีชื่อว่าประภาส Green Market Yet Healthy ประภาสตลาดสีเขียวเหนี่ยวสุขภาพ โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ร้านความรู้สู้ไขมัน เป็นกิจกรรมการให้ความรู้เรื่องของโทษและอันตรายของโรคอ้วน โดยมีพยาบาลและเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขมาให้ความรู้กับนักเรียน กิจกรรมที่ 2 Greeny Food for Cleany Mood Menu เป็นกิจกรรมส่งเสริมการรับประทานผักผลไม้ โดยการปรับเมนูอาหารเช้ากลางวัน ให้มีผักและผลไม้แทนขนมหวาน กิจกรรมที่ 3 Greeny Funny Game เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนนั้นออกกำลังกายอย่างถูกต้องและควบคู่ไปกับความสนุกสนาน กิจกรรมที่ 4 ตลาดนัดสุขภาพ นัดกันฟิต นัดกันเฟิร์ม เป็นกิจกรรมฐานที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายและการรับประทานอาหาร นอกจากนี้ โรงเรียนประภาสวิทยายังได้จัดให้มีโครงการ ห้องเรียนในโลกกว้าง ซึ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการทัศนศึกษานอกสถานที่ เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ของนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้ ฝึกการคิด การปฏิบัติ จากการสัมผัส อันเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนสามารถค้นพบองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการ ว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำได้ จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีทักษะการว่ายน้ำพื้นฐาน และทักษะการเอาชีวิตรอด มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ สนใจในการเล่นกีฬา และห่างไกลจากยาเสพติด ด้วยการทุ่มเทและมุ่งมั่นทำหน้าที่ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน จึงส่งผลให้มีครูได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่นระดับเขตบึงกุ่ม จำนวน 4 กลุ่มสาระ อันได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ประถมวัย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม อีกทั้งยังมีผลงานของนักเรียนอีกมากมาย จากการประกวดแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาแห่งนี้ โรงเรียนประภาสวิทยาจึงเป็นสถานศึกษาที่มีมาตรฐาน และจะเป็นสถานศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่จะมุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมต่อไป